ไปบางแสนกันค่ะ ก็จะไปบางแสนกันวันหนึ่งนะคะ พาน้องปังปังไปเที่ยว หนูจะร้องถึงบางแสนเลยปะคะ น่ารักจังเลยนะ นั่งดีๆได้ไหมคะ เพื่อความปลอดภัยไงคะปังปัง ขับไปไกล ปังปังนอนเลยนะ ปังปังนอนเลยนะ กระพุงน้องกระพุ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 งในที่สุดน้องก็สงบ วันนี้มาเยี่ยมแม่แฟนค่ะ แล้วดูปังปังสร้างความประทับใจแรก ปังปัง พอเมย์จะจับตัวน้องก็วิ่งหนีเข้าใต้เตียงเลย แต่สุดท้ายก็จับน้องได้นะคะ
ผมโดนจับได้ซะแล้วอ่ะ
กิจกรรมที่เมย์ทำวันนี้ก็คือดูรูปแฟนตอนเด็กๆ เมย์ถ่ายรูปเก็บไว้เองเต็มเลย แฟนก็ทำคอมให้แม่แฟนไป ส่วนปังปังกลายเป็นเด็กนั่งเรียบร้อยรอไปเที่ยวต่อแล้ว
เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วผมอยากไปเที่ยวแล้วนะ
ปังปังช่วยหาที่จอดหน่อยเร็ว นี่เป็นครั้งแรกที่ปังปังมาเที่ยวทะเล เดี๋ยวลองให้น้องสัมผัสทรายดู เรามาเวลาพระอาทิตย์ตกพอดีเลยค่ะ คนค่อนข้างเยอะ พากันถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกันใหญ่ ส่วนเมย์ก็ไม่ยอมน้อยหน้าใครค่ะ ปังปังกลัวคลื่นค่ะ แต่เราอย่าไปย่อท้อ คราวนี้ให้พี่ฟิวลงน้ำไปรอก่อนเลย
ให้ผมลงจริงดิ ลองดูก็ได้ แตะแตะ
เอ้ยมันใจกล้าขึ้นเว้ย
เอ๊ะ โอ้ย ผมปอแล้ว ไปหาเพื่อนดีกว่า สวัสดี ผมชื่อปังปัง ตื่นเต้นที่ได้เจอนะ เบื่อแล้ว
วิ่งยากบนทรายอ่ะ
ไม่เห็นเดินน่ารักเลย อยากได้แบบน่ารักน่ารัก โอ้สภาพ ไปหมดละ โอเค สวยอยู่ค่ะ
เย้ไปกินข้าวกัน
เรามาอยู่กันที่ร้าน Sea Salt นะคะ ที่นี่เป็นร้านอาหารที่สุนัขเข้าได้ มีพื้นทรายและพื้นหญ้าให้น้องเดินเล่น บรรยากาศดีสุดๆ
ก็ผมไม่อินกับชิงช้า ขอไปวิ่งเล่นต่อนะ สวัสดี ผมชื่อปังปัง ยินดีที่ได้รู้จัก ขอดมหน่อย ขอดมหน่อย
อาหารหน้าตาน่ากินค่ะ และรสชาติก็ดีไม่แพ้หน้าตาเลย
แล้วผมกินอะไรได้มั่งอ่ะ มะพร้าวน่ากินจังเลย งำงำหวานฉ่ำแบบที่เจเมย์บอกเลย เอาอีก เอาอีก ปอมรออยู่นะ อ้าวเจทำไมกินเองอ่ะ มันไม่ใช่ของปอมเหรอ
สุดท้ายปังปังก็ได้กินมะพร้าวจนพอใจ
มานี่มา เออเก่งมากเก่งมาก ปังกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว
ไป
ไม่กลับจะไปลงทะเลเล่นเหรอ ปังปังกลับบ้าน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไปกลับบ้านกัน ไป ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดินต้นเย้
กำลังกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้รอฟิลไปซื้อน้ำนะ ส่วนปังปังก็คือรออย่างใจจดใจจ่อเกินไป <laughs> กลัวไม่ได้กลับบ้านเหรอ
ได้เจอพี่ฟิวแล้วเนาะ กลับกรุงเทพแล้วนะ บ๊ายบาย <laughs> ถามอะไรหน่อยดิ ตกลงสนุกไหม ก็เรียกสนุกใช่ไหม นี่คือการบอกว่าสนุกใช่ไหม สนุกปะ
พอทักปั๊บว่าไปแล้วมันแบบลุกขึ้นมา ใครบอกว่าไป ยังอยู่ปังปังยังอยู่ใช่ปะเออยังอยู่ยังอยู่ พยายามถ่างตาเหรอปัง ไม่จริง ไม่ได้ถ่างตาซะหน่อย